ฝั่งเนี้ยฝั่งผมเองเล่นกันทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์
ไม่ต้องห่วง
เร็ว
ถ้าเราชนะเขาได้เราได้แชมป์แน่
หน้าเขาเร็วมาก
ต้องซีเรียส แข่งจริงเขาคงไม่เร็วขนาดนั้นหรอก
พิษเป็นอีกรอบนึงครับพิษตัวขวาทีนี้ และพี่หมอแจ็คตัวซ้ายนีโม่แบ็คขวาโอเคแบ็คซ้ายเป็นพี่หนึ่ง
ได้ครับ
นี่กองหลัง ยอดสบายแล้วอย่างนี้
นี่ผมเห็นพี่มีอะไรชื่อก็อุ่นใจขึ้นเยอะแล้ว เอา นักเตะใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับเราจะมาซ้อมไอดอลลีกเอเชียทุกคน เมื่อยมากทุกคนคือผมเพิ่งกลับจากบุรีรัมย์ทุกคนเราไปดูบอลบุรีรัมย์มาเพิ่งกลับนั่งรถมา6 ชั่วโมง เมื่อยมากนี่ไม่รู้ว่าเล่นมาเดี๋ยวซ้อมจะเล่นออกไหมเนี่ย
เราแวะเขาอย่าง
เจอกันครับ เฮ้ยทุกคน
ยอด
ไปเดี๋ยวเรามาเตรียมของเพื่อจะไปซ้อมกับเพื่อนกันตอนนี้ผมอยู่หน้าสนามนะที่เอาพายเหมือนเดิมทุกคน โอ้โหวันนี้ถ้าเล่นไม่ออกนี่คือ ลาจากการเดินทาง ก็ เสี่ยงเหมือนกันนะถ้าเราเล่นไม่ดีแล้วโค้ชเห็นเนี่ยโค้ชไปตั้งสำรองเหรอโอ้ไม่ได้ไม่ได้ต้องพยายามรีดตัวเองให้มันเต็มศักยภาพที่สุดนะ ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันทุกคนเดี๋ยวกลัวไม่เชื่อว่าไปบุรีรัมย์ของจริงนี่ เสื้อแมตช์วอนยังไม่ซักของสุภชัยใจเด็ดทุกคน
ลองดม
เจอ BG ยิงประตูได้ด้วยนะ เป็นไง สุดยอด หอม ยังหอมอยู่ หัวเราะหัวเราะก็หัวเราะจริงคือผมดมมาหลายตัวเมื่อวานใช่ไหม กลิ่นนี้โอเคสุด ไงเราอวยยับ <laughs> เพราะว่าแบร์สุภชัยเขาให้เสื้อเราไงเราก็ พูดตามความจริงอะนะเราชอบเขา ไง <laughs> โอเคมีอะไรอีกไหมลืมสตาร์ทเอาแล้ว ไม่น่ามีแล้วเนาะ คือผมไปบุรีรัมย์เนี่ยเราเตรียมสตั๊ดไปเลยเพราะว่าผมตั้งใจไว้แล้วว่ากลับจากบุรีรัมย์คือตรงมาที่สนามบอลเลยถ้าไปกลับที่พักเราก่อนแล้วก็มานี่ใหม่มันใช้เวลามันจะไม่ทัน โอเค ก็ไป เดี๋ยวเราจะไปเข้าซ้อมกัน ดูสภาพทุกคนหน้าตาคนยังไม่ตื่น แบบหลับไงหลับยาวตลอดทาง เฮ้ยกลัวตัวเองเล่นไม่ออกวันนี้ แบบมันล้านะเดินทางเนี่ยทุกคน เราเห็นโค้ชข้างหลัง เสื้อสีฟ้ากำลังสวัสดีครับ กำลังคุยมือถืออยู่ทุกคน เดี๋ยวเราค่อยทักทายไปก็ได้อีกทีหนึ่ง เอา นักเตะใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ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 
โอ้ย
ไม่ใช่คนนี้คนนี้
ยอดนักเตะใหม่นี่อยู่ทีมไหน
อ๋อวันนี้ผมมาเตะกับก็ทีมเราไง
ไม่มันมี2ทีมนักมวยหรือว่า
นักมวยผมเตะทีมนักมวย
จริงเหรอ
ใช่ทีแรกอะ ทีมนี้มันเต็มไงแล้วทีนี้นักมวยมันขาดเยอะผมก็เลยต้องมาช่วยนักมวยครับ
เสียดายนึกว่าอยู่ทีมเดียวกันเพราะว่าเฟรมนี่คือแบบเล่นดีมาก
อุ้ยผมไม่สู้
แต่ตามถ้าไม่เล่นน่ะดีกว่า <laughs> หยอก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 จริงๆอยากได้ที่แรกพอเห็นว่าเอ้ยเขาเชิญเฟรมเข้ากลุ่มเนี่ย อุ่นใจแล้วมีคนมาช่วยแล้ว
ไม่คือไอเนี้ยไม่ได้เล่นด้วยกันไม่เป็นไรพี่ ไอดอลลีกซีซั่น3เราได้เล่นด้วยกันไง
ย้ายมาอยู่ออสตาแล้ว แล้วเนี่ยตากล้องยังใส่เสื้อไฟในอยู่นะ เนี่ย
ถอดออก
เนี่ยคุณปล่อยให้ตากล้องใส่เสื้อไฟในได้ไง เฮ้ย
เอ้ามันมีไงไม่มีใส่ไงเดี๋ยวนี่แหละซีซั่นนี้แหละจะได้เปลี่ยนแน่ โอเค
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
ให้พี่เขาไปเปลี่ยนชุดก่อน
ได้ คิดว่ามีคนไหม
พี่เบิ้ลพี่เบิ้ล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอามาก่อนเอามาก่อน
เฮ้ยกล้อง
เฮ้ยกล้องมาแล้วกล้องมาแล้ว
เฮ้ยกล้องมา
เร็วเจ๊สั่งเจ๊สั่งเตะเปิดตัวใหม่ครับนี่ มีใครตึงเท่านี้หรือเปล่าในวงการฟุตบอลเนี่ยเก่งสุดนะนี่มีเขามีแชมป์นี่ไปเลยเอิญไปเลย
เล่นของข้าวครับ
มีคนถามว่าเอาผมไปทำไมเอาไปก็วิ่งไม่ได้
ใช่
นี่ไงทำให้ดูนี่คลิปรอดดา รอดดา
แต่คลิปรอดจากตอนแรกเขาคิดว่าผมโม้ผมก็เลยทำให้เห็นวันนั้นเนี่ย
จ่ายตังค์700-800เยี่ยคลิปรอดดา
แสดงว่าวันนั้นจ่ายไป 2,000 นะที่เขาปล่อยให้ผมรอดดา
นี่ลีอยู่นั่น
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับเจอกันครับ
เจอกันสร้างคุณค่าให้ตัวเองไว้ไป
โอ้
คุยเรื่องอะไรวะ ผมงงอยู่
แก้ข่าวให้แก้ข่าวให้
แม่วันนี้กูโพสเลยกูร้องไห้
เรื่องอะไรนะพี่ เรื่องอะไรนะพี่งงอยู่
ปั่น
รอดด่าอะไรมีคลิปไหมมีคลิปไหม
อ๋อรอดด่า
อ๋อคือพี่ปาล์มโดนพี่เกตรอดด่า
รอดดักเสร็จปุ๊บมันวิ่งออกสนามไปเลยเปลี่ยนตัวเลย
วันนี้เราจะใส่เสื้อเอเลียสแล้วก็แมตต์วอนทุกคนไงพี่ปาล์มครับ แมตต์วอนพี่ปาล์มอันนี้นักเตะไทย
ซักยัง
ซักแล้ว
โอ้ไม่สนุกอะขอฟัง story ก่อน
story ใช่ไหมผมไปกินกาแฟกับบังเขาแล้วก็พี่เขาก็แบบความที่เป็นคนบ้านเดียวกันเขาเลยเซอร์ไพรส์บอกว่าเนี่ยเป็นเสื้อทีมชาติไทยแมตช์เจอฟิลิปปินส์มีรอยเปื้อนอยู่เนี่ย แต่ว่าน่าจะหายไปได้เพราะผมซัก
ซักทำไม
มูลค่ามีนะ
เออ
ไม่ซักเลยนะถ้ามันมีกลิ่นใช่ไหมปาล์ม
เฮ้ยมีกลิ่นหอมฉุยหอมกลิ่นผงซักฟอก
ไม่ผมซักเลยไง เมื่อก่อนมันก็มีรอยอยู่นะตอนนี้หายแล้วแต่มันมี story อยู่ก็คือ มันมีมงกุฎนี้คือไม่มีขายจะมีให้เฉพาะนักเตะ ใช่ไหมใช่ไหมวะ น่าจะใช่แหละ สังเกตไหมพี่
ใช่
คือถ้าเราไปซื้อต่อให้ซื้อตัวละ 3,500 มันก็ไม่มีมงกุฎตรงนี้ อันนั้นแหละ story ของเลย
เล่นดาวล็อก
เล่นดาวล็อก
เพราะกว่าเขาจะปลอมกันเหมือนนะมึงไม่ใช่ป่ะ
อ๋อแพ้ของแท้ของแท้ของแท้ เนี่ยประมาณนี้ไม่มีอะไรที่ทุกคนแค่กดให้ดูเฉยเพราะว่าผมเห็นพี่ปาล์มก็เป็นหนึ่งในคนที่สะสมเสื้อบอลไงนี่นะครับคือนักเตะใหม่ของทีมนะครับทุกคนใช่ครับฝั่งนี้ครับ
อ๋อไม่ใช่
หยอกหยอกหยอกนี่แหละนี่แหละ
นี่
นี่ดีใจมากที่ได้เห็นอาเบดได้มาร่วมไอดอลลีกเอเชียเล่นทีมไหน
ทีมนักมวย
อ๋อนั่นแหละว่าแล้ว นึกว่าเล่นทีมเดียวกัน
ทีมนักมวยครับผมนักมวยใครก็ได้ครับตอนนี้
มึงแพ้นะใช่ไหม
ก็แพ้
แต่ว่า
เกมกีฬามันมีแพ้ชนะ
ดู แต่ว่าสู้ได้สู้ได้
โอ้ยแน่นอน
คือวันนั้นอ่ะถ้าต่อยกับบัวขาวอ่ะแพ้เหมือนกันโอ้ยใช่คือถ้าต่อยกับผมอ่ะชนะถ้ามึงต่อยคนก่อน
ไม่ใช่รอบนั้นคือมาเป็นครั้งแรกเราก็ต้องแบบตื่นเต้นไงมันตื่นเวทีเพราะฉะนั้นเป็นตื่นเวทีมันก็เลยแบบไม่ค่อยออกอาวุธเท่าไหร่
แต่เป็นเล่นทีมนักมวยนะ
ใช่
ทีแรกผมก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยเห็นเขาเพิ่มอาเบะเข้ากลุ่มเนี่ยแล้วแรกก็คือดีใจที่แบบว่าเอ้ยอย่างน้อยคือมีคนที่แบบมาช่วยเป็นเซนเตอร์เพราะว่าเห็นว่าคืออยากเล่นเซนเตอร์ใช่ไหมอย่างน้อยคือมันภาษาเดียวกันเหมือนไอดอลลีกเข้าไปผมเล่นกับยาซีนใช่ไหมก็แบบเอ้ยชิงชิงอาตาชิงเอ็กชิงบอลละ
เอเจได้อยู่คุณเอเจได้อยู่เลยนะ
เออ คุณอยู่ในสนามมันง่ายต่อการเล่นเลยซึ่งปาแกนโซปาแกนโซใช่ไหม
ใช่
นั่นคือกับยาซีนแต่พอไอดอลลีกเอเชียผมไม่แน่ใจเหมือนกันทำไม
เราอยู่คนละทีมเราจะตะโกนกันก็ไม่ได้อยู่ดี
ใช่ก็นั่นแหละก็
ไม่เดี๋ยว
คิดถึงยาซีนจริงๆตัวสีสันแต่ว่าไม่รู้แกติดงานหรือเปล่าเพราะว่าแกอินดี้หน่อย
ติดงานหรือติดอะไร
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะนั่นแหละทุกคนก็นึกว่าอยู่ทีมเดียวกันนั่นแหละก็ได้ซ้อมด้วยกันก็โอเคละ
ไอดอลลีก3
เจอกันก่อนจะไปซ้อมบอลนะฮะต้องขอบคุณสปอนเซอร์รายการของเราก่อนนะครับ TG Car Rental รถเช่ากรุงเทพใครที่มาใช้ชีวิตในกรุงเทพมาเที่ยวกรุงเทพเหมือนผมเนี่ยอย่าลืมนะฮะถ้าอยากได้รถเช่าดีๆโทร 0822615181 นะครับบอกเลยว่าบริการดีเป็นกันเองแล้วก็ราคาถูกมากๆทุกคนนะแล้วก็สินทรสเต็กเฮาส์ก็เป็นภัตตาคารหรูอาหารฮาลาลบอกเลยว่าอร่อยมากๆบุฟเฟ่ก็มีแล้วเนื้อของเขานี่มีหลายอย่างมากๆทุกคนอยากให้ไปลองได้นะครับทุกคนบอกเลยว่านุ่มทุกคำฉ่ำทุกชิ้นและสุดท้ายนะครับครัววังทะเลเผานะทุกคนสุดรวมความอร่อยที่นราธิวาส
พูดอย่างนี้ลูกค้ารักตาย
เหนื่อยมากนี่หายใจไม่ทัน
พูดอย่างนี้ลูกค้ารักตาย
มีอยู่3เจ้าตอนเนี้ย
ลูกค้ารักตายเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลูกค้ารักตายเลยอย่างนี้
พูดได้เรื่อยๆเข้ามาอีกได้ ตอนนี้มีอยู่3เจ้าอนาคต
พี่รักหรือแรปเปอร์วันนี้
จริงจริงจริงจ้าอาจีก็ได้นะอีกสักหนึ่งที่
ใช่ไหม
ในพูดนี่จริงๆพอเราสปอนเซอร์เสร็จปั๊บขอบคุณอาจีก็ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวครับ
ครับผม
นี่ก็วันนี้ได้มาซ้อมกับบางรายวันก่อนไม่ได้ซ้อมเลยมา
ครับผม
ติดงานนะวันนี้เริ่มมีหลายคนนะคืออาทิตย์ที่แล้วถ้าใครจำได้คือหลายคนขาดนะ ใช่เพราะว่าเขาติดงานกันมาซ้อมมา10 คนเองแต่อาทิตย์นี้คึกคักดี ก็น่าจะสนุกนะทุกคนมาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มซ้อมแล้วนะ เหมือนจะมีการลงทีมนะฝั่งนู้นเป็นทีมของพี่บอยท่าประจันทุกคนขาวแดง สวัสดีครับ
ปกติเล่นเท้าว่าไงนะโอเคผมก็ไปพี่ได้ยืนถูกได้เซนเตอร์หนีไปไหนไม่ได้แล้ว
เซนเตอร์ครับ
โอเค เอา CB ไปก่อนแล้วกันโอเค
CB เบน CB อ่ะ
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
อาจจะให้ไปอยู่แบ็คขวาก่อน
ผมเซนเตอร์ฝั่งไหน
คุณถนัดเท้าอะไรอ่ะ
ผมถนัดเท้าขวาครับ
ก็จะอยู่ทางขวาก่อน
ทางขวาก่อนนะ
เป็นตัวขวาก่อน
อันนี้เหลือกี่คนอ่ะอันนี้มีกี่คนเนี่ยมีเท่านี้เหรอ
ประมาณ7คนครับ
7คน
เรามีโก3คนนะเมียโกเราเยอะ
แล้วครับเจ็ดแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเล่นประตู3คน
พี่บอยเป็น8ไงรวมพี่บอยเป็น8
คน
พี่โก้พี่โก้
พี่โก้
ดัสกรมาแล้วดัสกรมาแล้ว
1 2 3 4 5โอ้โห
สบาย
มีแม็กมีแม็ก
แววแล้วเห็นแววแล้ว
เห็นแววแล้วเอ็นดูโค้ชนะแบบนักเตะมา7คนอ่ะ
แต่ลงชื่อตั้งเยอะนะ
ลงชื่อตั้งเยอะ
ลูกยิงไกลใส่ทีมชาติบาเลน ให้เห็นตัว ตัวซ้ายไอตัวขวาแล้วกัน ตัวซ้ายได้ครับจะได้ให้เพื่อนถนัดทางขวาส่วนเฟรมต้องรบกวนแบ็คซ้ายก่อน แล้วก็เดี๋ยวหาแบ็คขวาปาล์มเล่นโอเคพี่โก้กลางคู่ ทำรบกวนแบ็คขวาเหมือนเดิมนะครับเซนเตอร์คู่ก็เอาเบิร์ดคู่กับ
น้องคนนี้ชื่ออะไรนะ
ฟิตนะครับ ชื่อฟิตครับฟิตยืนทางซ้ายเอาเบิร์ดยืนทางขวา
ปีกซ้ายเหรอ แบ็คซ้ายเอาแบ็คซ้ายนี่
เซนเตอร์ครับเซนเตอร์ แบ็คซ้ายเฟรมครับ
อ๋อเซนเตอร์
ส่วนตะวันทางขวาที่หนึ่งอยู่ save เด้งเลยนะครับบางจังหวะสุขภาพอย่าไป speed ทุกนัดถ้าไม่ทันเขา
พอดีเนี่ยป้อมเล่นกลาง
ผมเป็นห่วงเรื่องสุขภาพที่สุดเลย ถ้าเหนื่อยอย่าฝืนไม่งั้นเดี๋ยวมันช็อกได้เวลาเราอาจจะทำงานมาพักผ่อนน้อยขอแค่นี้พอเพราะว่าวันนี้เล่นกันก็ save ตัวเองกันอยู่แล้วผมรู้แต่เราซ้อมเสมือนจริงก็คือว่าผมกลัวอย่างเดียวเราไปเล่นที่นู่นน่ะคุยพี่เบิร์ดอยู่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาเล่นยังไงจังหวะปะทะเราหลบเขาดีกว่าเอา save ตัวเราเพราะเราทำงานไง เราก็เล่น play safe ไปง่ายๆตรงกลางก็ฝากพี่โก้นะครับแค่นั้นเองโอเคครับเชิญครับเล่นสนุกครับผมครับ
และนี่นะครับคือไฮไลท์บางส่วนของเกมวันนี้นะฮะจังหวะนี้ฟิซาร์ได้บอลนะครับส่งมาให้ตรงกลางให้กับพี่ปอนะครับ แล้วก็ตัดมาอีกทีเนี่ยจังหวะนี้แล้วโดนสวนทุกคน แล้วก็เขาแทงมาจังหวะนี้แต่ก็เช็คล้ำได้ดีนะฮะเป็นลูกล้ำหน้าครับ มาดูจังหวะนี้นะครับเป็นลูกทุ่มนะครับอัลเบิร์ตได้บอลนะครับส่งมาให้กับ fizart แตะบอล1จังหวะส่งให้กับดัสกรทองเหลาดัสกรเปลี่ยนข้ามมาฝั่งนี้นะครับแล้วก็คุกคิกนิดนึงส่งคืนหลังให้กับ fizart มองเห็นฝั่งซ้ายแล้วก็เปิดยาวขึ้นมาให้กับเฟรมเฟรมจับบอลแรกได้ดีแล้วก็พาบอลไปเองครับจังหวะนี้มีพื้นที่มีเวลาแล้วก็หลบคู่ต่อสู้ 1-2 แล้วก็ไปเองครับใช้ speed ความเร็วแล้วก็เข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็จบด้วยการยิงประตูสกอร์โอ้โหทุกคนเข้าไปแล้ว 1-0 นะฮะจังหวะนี้เฟรมสุดยอดมากๆนะ fizart ก็ได้ assist ไปด้วย จังหวะนี้นะฮะได้บอลมาแล้วก็ fizart เข้าพรวดไปนิดนึงแล้วก็โดนแทงจังหวะนี้ไม่ล้ำด้วยแล้วก็ต้อง speed แข่งแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหชนกันเองครับ แต่ก็ยังไม่เสียประตูนะ แล้วก็จังหวะต่อมานะครับ เราบุกอยู่ๆลูกนี้โดนสาดยาวขึ้นมาจังหวะนี้บอลตกพื้นกะจังหวะผิดไปนิดหน่อยกองหน้าเขาได้บอล fizart ไล่ลงมานะฮะชะลอเวลานะทุกคนให้เพื่อนๆลงมา แล้วก็มีเวลาแล้วก็โอ้โหตะปบไปได้แล้วก็เปิดมาลูกนี้ติดอัลเบิร์ตกองหน้าเดียวๆลูกนี้ติดประตูแล้วก็ได้ยังได้อยู่แล้วก็ซ้ำลูกนี้โอ้โหเป็น super save ครับสุดยอดมากๆนะฮะลูกนี้โอ้โหต้องชมเลยนะครับ จังหวะต่อมาเขาแทงมาอย่างนี้แล้วก็หลุดเดี่ยวด้วยความเร็วสูง fizart ไล่มาทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันเรียบร้อยครับ โดนตีเสมอจนได้ครับลูกนี้ เราไล่ไม่ทันจริงๆนะ กองหน้าเขาเร็วมากอันนี้เขา ได้บอลอีกแล้วแล้วก็หลุดไปเห็นไหมทุกคนเขาเร็วมากนะฮะจังหวะนี้แต่ว่า fizart ไม่เข้านะฮะทุกคนจังหวะ 50-50 คือปล่อยนะทุกคนนะเพราะว่าโค้ชเราก็เน้นย้ำแล้วว่าอย่าไปปะทะแรงนะครับทุกคนก็โดนไปอีกลูก
เยี่ยมไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยปรับสนุกสนุกเราค่อยๆปรับจูนกันไปพี่โตอยู่สบาย พี่ปอนเชิญครับพี่ปอน มาคู่พี่โก้เลยครับ พี่โก้เล่นได้ พี่หมอเซนเตอร์คู่ฟิตพี่หมอเซนเตอร์ตัวซ้ายฟิตตัวขวานิโม่เล่นแบ็คขวา ทำตามภารกิจที่บอกแค่นั้นเอง
หน้าเขาเร็วมาก
ต้องซีเรียส แข่งจริงเขาคงไม่เร็วขนาดนี้หรอก เราได้ซ้อมเราถือว่าเราได้ซ้อมมาเลยใช่ครับ
ไม่จำใช่ไหมครับ ไล่ไม่ทันเลย
เขาเร็ว
ไม่ฝั่งเนี้ยฝั่งผมเอง เล่นกันทุกอาทิตย์
ใช่ทุกวัน
ไม่ต้องห่วง
เร็ว
ถ้าเราชนะเขาได้เราได้แชมป์แน่
ใช่เมื่อกี้โดนเยอะเลยโดนเผา
ไม่แต่ผมว่า เราเร่งไปหน่อยผมว่าต้องถักแต่สกอร์มองไงเร่งไปหน่อยไหม
นิดหนึ่งครับเนี่ยแต่ว่าข้างหน้ามันน้อยครับตัวน้อย
เราหมายถึงว่าข้างหน้า
ช้อยมันน้อยครับ
แล้วเขาอุดเก้าอ่ะ เขาแบบบุกยังไงก็บุกยากอ่ะแล้วเขาสวนมาทีมาเป็น
ใช่ครับ
7 ตัวเงี้ย
ไล่ไม่ทันเลย
แล้วเรารับทีเขารับ 9 ตัวเงี้ย
จิ๊ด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 ทั้งนั้นเลย
ไม่เป็นไรครับเล่นได้
<coughs> ช่วยได้ไหมแต่สกอร์มองยังไงครับ
สบายครับเนี่ยแล้วยิ่งชุดนี้นะฮะมีผู้นักเตะเบอร์ 9
สบายนะ มีหลังแม่กองไหม
นักเตะเบอร์9ฮะนักเตะเบอร์9นี่เป็น
เป็นตัวคอนเทนต์
ตัวคอนเทนต์ฮะเป็นเซียนพระที่ชอบเล่นคอนเทนต์ แต่เล่นบอลเฮียบอกว่าเล่นบอลไม่ค่อยเป็นใช่ไหมครับ
เล่นบอลไม่เป็นเลย
เล่นบอลไม่เป็น
มาครับเชิญครับพิษเป็นอีกรอบนึงครับพิษตัวขวาทีนี้แล้วพี่หมอแจ็คตัวซ้ายนีโม่แบ็คขวาโอเคแบ็คซ้ายเป็นพี่หนึ่ง
ได้ครับ
มาครับมาครับ
เราลองใหม่
นีโม่แป๊บนึงพี่หมอ
ยาวๆครับ
ไล่ไม่ทันเมื่อกี้สึกเสียเซลล์มากเลย เริ่มใหม่ซีนหนึ่งที่ลืมไป เมื่อกี้ผมเล่นเช็คล้ำไงก็อย่างที่พี่โก้ดัสกรบอกแหละ เราไล่ไม่ทันเพราะว่าเขาเล่นประจำไง คือเราจะเล่นเช็คลายเขาอะเขาวิ่งเลี้ยงลายเป็น เอาซะผมมึนเลยเมื่อกี้ รอบนี้เดี๋ยวจะ รอละ
มาทุกทาง
มาทุกทางเร็วมาก อ่ะเอาใหม่ ลืมไป
ใน quarter ที่ 2 นะฮะจังหวะนี้พี่ฮอตได้บอลส่งคืนหลังให้กับ Fizart จับบอลส่งให้กับดัสกอนทองเหลา แล้วก็ตัดมาลูกนี้โดนแทงมาช่องนี้นะฮะทุกคนหมายเลข29หลุดมาเดี่ยวๆแล้วก็ยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบนะครับ จังหวะนี้ก็รอดไป ต่อมานะฮะจังหวะนี้เขาลองยิงไกลแล้วก็บังติ๊บว่าไงบังติ๊บโอ้โหเซฟได้ครับทุกคนเหลือเชื่อนะฮะจังหวะนี้ โดนยิงไกลอีกที่นึงก็โดนชกไว้ได้นะฮะ บอลเข้าทางหมอแจ็คล็อก 1-2 เล่นจังหวะอันตรายแล้วก็เปิดมาลูกนี้โดนดักไว้ได้แล้วก็จอโอ้โหยิงออกเองนะครับจังหวะนี้
จบ quarter ที่2นะ น่าจะเสียแค่ลูกเดียวนะก็ดีขึ้นนะจากรอบแรกที่เสียไป 4-1 เปลี่ยนวิธีการเล่นนิดหน่อยไม่รู้จากข้างนอกมองข้างในยังไงบ้างนะแต่ จากข้างในอ่ะ มองตลอดว่า มีตัวเปลี่ยนไหม เหนื่อย รอบสองดีขึ้นเพราะว่า เมื่อกี้เราพยายามเช็คล้ำหน้ากับพวกเขาไง
สวยครับ
เราไล่ไม่ทันอยู่แล้ว รอบสองก็เลยลองเปลี่ยนเล่นวิธีแบบ ไม่เช็คล้ำก็คือเราถอยมาต่ำเลย ดีขึ้น
Aku sakit. Cawak hak kau
Nak sekat yo eh. Sakit lu aku.
พูดไทยนี้กูต้องมาใส่ซับอีก
Oh, sakit ni. Sakit kaki ni gitu dah nak buat star ni. Mani mari lah, agak lah ni.
ขยันพูดด้วย
ไม่มึงก็ไม่น่าทักเลยเอาจริง
ตัดออก เดี๋ยว
นี่กองหลัง ยอดสบายแล้วอย่างนี้
นี่ผมเห็นพี่มีรายชื่อก็สนใจกันเยอะ
โอ้เอาอะไรมาวิ่งไหว
วิ่งทันตอนนี้สุดยอดแล้วนะ
ไหวเปล่าฟิตพักไหมพร้อมไหม
ได้ครับ
ได้อยู่นะเตอร์คู่พี่หมอแจ็คต่อ
3 ครั้งอะเรียกให้ผมไปยืนต่อให้ดูดิ คือไม่ใช่เล่นเก่งนะไม่มีตัวเปลี่ยน มาหยอกก็
ผมจะได้มีหลายๆคนลงมาลอง
สู้ได้ไหวอยู่
ผมรู้สึกว่าผมเป็นตัวถ่วง
quarter ที่3โค้ช
ล้าหมดเลย
ไม่เลยครับพี่บอล
วิ่งไม่ไหวเลยผมวิ่งไม่ไหวจริง
เอาใหม่ไม่เป็นไร
ผมล้ามากเลย
ผมพลาดเหมือนกันคือเราไม่ได้เล่นดีตลอดนะผมพลาดมากแต่ พี่โก้เดสกอนจะคอยแบบไม่เป็นไรฟิตไม่เป็นไรฟิตเอาใหม่ฟิต
ก่อนไหมให้คนอื่น
ให้กำลังใจอ่ะเฮ้ยดีแล้วดีแล้วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เดี๋ยวไปเล่นจริงๆแล้วไม่มีคน
มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย เนี่ยไม่แปลกใจทำไมเขาถึงเป็นนักเตะตำนานทีมชาติไทยได้คือผมกดดันนะคือนึกภาพอยู่ข้างหน้าเราคือดัสกรถ้าเราเตะพลาดส่งพลาดเฮ้ยเราคิดในใจนะเฮ้ยเขาจะด่าเราเปล่าวะแต่เขาแบบเฮ้ยไม่เป็นไรเอาใหม่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้โหเนี่ยกัปตันทีมทุกคน สุดยอดมากเล่นจนกว่าเขาบอกว่าให้พัก <laughs> ยังไหวอยู่
เริ่มเกมนะฮะจังหวะนี้เฮียบอยท่าประจันได้บอลคืนหลังให้กับ fizart หลอกจังหวะหนึ่งแล้วก็ให้กับพี่บอลพี่ฮอตขึ้นมาข้างหน้าจังหวะนี้ติดนิดหน่อยแล้วก็กลายเป็นเกมสวนกลับนะฮะจังหวะนี้อย่างรวดเร็วมีพื้นที่มีเวลาเปิดมาริมเส้นฝั่งนี้นะฮะแล้วก็มีฟิซาร์ยืนประคองอยู่นะฮะเพื่อให้เพื่อนๆได้ลงมา แล้วก็มีจังหวะเปิดลูกนี้มาตรงกลางแล้วก็ได้บอลด้วยแล้วก็ยิงโอ้โหติดบล็อกนะครับจังหวะนี้มีหมอแจ็คอยู่นะครับแล้วก็เป็นทางด้านหมอแจ็คนะฮะส่งลูกนี้แล้วก็อ้าวติดแล้วก็มาเลข12ได้บอลแตะมาตรงกลางแล้วก็ลูกนี้ยังไงลองยิงไกลดูโอ้โหเป็น super save ของเดล แล้วก็จังหวะนี้นะครับ พี่โกดัสกรไปเสียบหรือเปล่าครับ แต่ว่าเหมือนจะลื่นล้มไปเองนะทุกคนไปเหยียบบอลเองแล้วก็จังหวะนี้ชุลมุนวุ่นวายนะฮะเป็นสีสันกันไปเรามาดูภาพช้าอีกทีหนึ่งจังหวะนี้พี่โก้แตะไปหนึ่งเอาโอ้โหชัดเจนครับทุกคน ล้มเองทุกคนนะเหยียบบอลเองนะทุกคนนะโอ้โห
อีกคนหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มดีขึ้นแล้ว เสียน้อยลง จากที่โดนเยอะเมื่อกี้รอบแรกหนึ่งคือสตาร์ทไม่ติดด้วย แบบเครื่องยังไม่ร้อนอ่ะ สองคือเรายังไม่รู้วิธีการเนี่ยคือเขาเก่งเกินที่เราจะรับไหว โดนเยอะไปหน่อยพอเกมที่สองเราเริ่มตั้งรับดีขึ้นแล้ว รู้วิธีการเล่นของเขาแล้ว ก็โดนน้อยลงนะ
มาเป็นเซนเตอร์เลย
ลองดู
เพราะว่าไม่ไหวแล้วเซนเตอร์ผมตายแล้ว
ได้ครับ
ไม่ไหวแล้ว ลงไป3 quarter
เซนเตอร์ผมช็อกแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ฟิตอยู่เอาสักหน่อยไหมสัก10 นาที
5 นาทีท้าย
งั้นไปปีกเดี๋ยวผมแทงให้
เซนเตอร์ไม่ไหวจะให้ไปเป็นปีก ไม่ไหวโดนเผายับแล้วหลังๆเมื่อกี้
อันนี้ลงต่อไหม
ไม่ลงแล้ว
ต้องต่อสิ
ให้ได้พักเถอะ
ดีแล้วผมได้พักเมื่อกี้ ไป ถ่ายรูปพี่
จะลุกไปถ่ายรูปยังไม่ไหวเลยเนี่ย
ล้าจ้ะ
ล้า นั่งรถทั้งวันบวกกับลงไป3 quarter เมื่อกี้ เตะนักเตะทีมพี่บอยเยอะมากเลย น่าจะ30 คนน่าจะได้ เกิน
ถ้ารวมเป็นรวมหมดอ่ะเป็นร้อย
เป็นร้อยนี่มาแค่ครึ่งทีม
อันนี้มาส่วนหนึ่งมันจะมีเด็กกับผู้ใหญ่นี่ทีมผู้ใหญ่ทีมคนแก่
เปลี่ยนฝั่งนู้นคือเปลี่ยนได้ตลอดนะฝั่งนี้ไม่มีตัวเปลี่ยนแล้ว ใช่พักบ้างให้คนอื่นเล่นบ้าง ใช่ทีม
เร็วจัด
ไม่ขับรถ
เอ้าเหรอ
เนี่ยผมเพิ่งกลับมาจากบุรีรัมย์เนี่ย
โอ้โหโคตรเหนื่อย
นั่งรถ6 ชั่วโมงมาต่อลงสนามอีก3 quarter
บ้านตัวเองแท้ๆยังไม่ไปเชียร์เลย
บ้านพี่เอาอยู่บุรีรัมย์พี่
คนบุรีรัมย์
แล้วพี่อยู่ที่ไหนอ่ะ
แต่อยู่บ้านแฟนอยู่บ้าน
จากสนาม10 กิโล
ตอนนี้ทีมงานผมบอกว่าแบตกล้องจะหมดแล้วแสดงว่าเราจะต้องรีบปิดคลิปทุกคน เกมนี้กำลังเล่นอยู่นะก็ สกอร์ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรก็คลิปนี้นะทุกคน เป็นวันที่2ของการซ้อมนะทุกคนก็อย่างที่เห็นเลยว่า ก็ ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะสำหรับผมแต่ก็ยังมีเวลานะมีเวลาประมาณ10 กว่าวันในการ เตรียมร่างกายนะแล้วก็ฝึกซ้อมก็น่าจะมีนัดกันอีกนะพี่เนทมาไมเคิลเบิร์นมาพี่ลีซอมาโบ๊ทคำสิงมาหลายๆคนมาเพราะนั้นความตาก็น่าจะ ซ้อมได้ดีขึ้นนะก็โอเคทุกคนสำหรับการซ้อมครั้งที่2ของผมนะ โอเคไปทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคน
รวมกันเข้ามาเลยขยับเข้ามา เร็วๆไวๆเลยอย่าช้า